โอ้วันนี้ข้าวมันไก่ฮะนะ ข้าวจานเดียวของน้าเล็ก ง่ายๆนะ ก็ถือว่าน่าทานนะเนี่ย สี่สิบบาทก็โอเคนะนะ มีทั้ง ไก่นึ่งไก่ทอดไก่ต้มไก่ทอดประมาณนั้นนะ ดูข้าวก็ มีเห็ดหอมด้วย ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ ครับผมเช้านี้ก็ทานข้าวด้วยกันฮะเป็นข้าวมันไก่ เห็น เมื่อเช้า ดู YouTube ฮะนะ ช่องของ Clear River นะเห็นข้าวมันไก่เลย นึกอยากจะทานมั่ง เนี่ยบางทีสื่อโซเชียลก็มีผลกับเราเหมือนกันนะ ช่วยให้การตัดสินใจของเราได้ ง่ายขึ้น เออไก่ตัวนี้น่าจะเป็นไก่ ไก่อบนะเห็นหนังมันแข็งแข็ง อ่ะไม่เป็นไร เนี่ยข้าวมันก็โอเค ลองชิมดูสักหน่อย อืม โอเคนะอร่อย น้ำจิ้มเขาแบบถือว่าใช้ได้เลยอร่อยอร่อย เดี๋ยวลอง ไก่แบบไก่ทอดดูดิ เข้ากันหรือเปล่าไม่รู้ อืมใช้ได้ใช้ได้ เนี่ยความโชคดีของ <coughs> คนไทยเราอะ อยู่เมืองไทยมีอาหารให้กินแบบหลากหลายมากๆเลย คือคนไทยเรานี่เก่งมากๆนะในเรื่องของการทำอาหารนะ รังสรรค์เมนูมาได้เยอะแยะ คือไก่อบเนี่ยมันก็จะออกเหนียวๆหน่อยนะมันไม่เหมือนกับ ไก่ไก่ต้มหรือไก่นึ่ง บางทีมันก็จะเจอจุดที่มันเป็น แข็งๆอยู่บ้าง กินหนังก็จะเหนียวหน่อยแค่นั้นเอง บางคนมองว่าน้าเล็กกินอะไรก็อร่อย ก็จริงฮะน้าเล็กไม่ค่อย คือ ไม่ค่อยที่จะ อะไรที่แบบเลิศเลิศมากๆนะก็คือแบบกินแบบปานกลางก็อร่อยก็โอเคแล้ว ขออย่าอย่าเค็มอย่าจืดจัดแค่นั้นเอง แล้วก็ อย่าเผ็ดอย่าอย่าเผ็ดจัดนะ ก็ถือว่าโชคดีครับเนี่ยเกิดมากินได้กินอะไรแล้วมันอร่อยเนี่ยมันก็ ถือว่าสุดยอดแล้ว หลายๆคนกินแบบ มันไงล่ะ กินไม่อร่อยอ่ะนะ หรือบางคนก็อร่อยก็จริงแต่ว่าไม่สามารถจะกินได้ เพราะว่าร่างกาย ไม่ไม่รับว่างั้นเถอะ น้าเล็กกลัวนะ กลัวแทนหลายๆคนที่ ทำรายการกินเนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องของการกิน ที่มีอาหารแบบกองเยอะๆนะ คือพวกนี้มันก็ดี ผู้ติดตามเนี่ย ชอบ ชมเยอะ ได้เงินเยอะนะ แต่ว่าผลเสียก็คือว่า ร่างกายเราเนี่ยมันจะรับได้ไม่กี่ปี แล้วหลังจากนั้น เราก็ต้องใช้เงินที่เราได้ตรงนี้ ซึ่งมันในใช้แต่ในแต่ละวันมันก็จะหมดแล้วล่ะ นะ เอาเงินส่วนนั้นมารักษาตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของ เบาหวานความดันนะหรือสารพัดโรค โรคไตอะไรเงี้ย เยอะแยะ ซึ่งมัน คนเรากว่าจะถึงวันสุดท้ายเนี่ยถ้ามันมีโรคแบบแบบนี้ มันทรมานสุดๆนะเพราะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะ กินอะไรก็กินให้แต่ พอเหมาะพอควรนะแล้วก็ให้เหมาะสม ก็เหมือนน้าเล็กกินนะ กินแล้วก็แบ่งปันความรู้ไปด้วยนะหรือว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ มีปัญหาเรื่องสุขภาพ หรือบางคนมีปัญหาอยากจะ หาเมนูอะไรไม่ได้นะก็เห็นอย่างนี้มันก็นึกได้นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็พามากินข้าวมันไก่นะ ถือว่ารสชาติใช้ได้อร่อยนะที่ร้านสวัสดิการของเราเนี่ยแหละสี่สิบบาทก็โอเคฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้ผมสวัสดีครับ